หอมอีหลี หอมอีหลี ออหลอกกระดอกกระเดียพี่น้อง ดอกมันป่า หักมาแล้วหนึ่งดอก ทัดดอกไม้ก่อนครับพี่น้อง <laughs> เอ้ย เป็นจังไดแน่ครับพี่น้อง วันนี้พามาแวะดอกมันป่าครับพี่น้อง ขอบอกขอบใจหลายๆ เด้อพี่น้องสุขุสุขคนที่แวะมาให้กำลังใจบ่าวปออยู่เรื่อยๆ นะครับผม FC ของบ่าวปอ กะจังซี่ล่ะครับผม กะสิพาแวะท่งไฮ่ท่งนา นำดงนำป่านะครับพี่น้อง นี่ก็มีกกผักติ้วครับพี่น้อง นี่กกผักติ้ว คันหาเห็ดระโงก เห็ดอิหยังแถวนี้ได้กะ เฮากะเก็บผักติ้วไปนำเลยครับพี่น้อง เก็บผักติ้วไปนำเลยเนาะครับผม อันหม่องใดที่มีกกบากอยู่ หม่องหั้นก็สิออกเห็ดได้พี่น้อง เฮามีข้อสังเกตอยู่ว่า เวลาเฮาเก็บเห็ดระโงกเนี่ย ถ้าเฮาอยากได้เห็ดระโงกแดง เฮาสิไปหม่องใด เฮาอยากได้เห็ดระโงกขาว เฮาต้องไปหม่องใดนะครับผม ต้นไม้ที่มันเป็น เขาเอิ้นว่าหยัง ในวงของต้นยางนี่ครับพี่น้อง ถ้าเป็นต้นกะยอม ใต้ฮ่มกะยอมนะครับผม เพิ่นจะออกเห็ดระโงกแดงครับพี่น้อง ออกเห็ดระโงกแดง แต่ว่ามันสิออกดอกสีเหลืองๆ นะครับ แต่ว่าไทบ้านเฮาเอิ้นเห็ดระโงกแดงนะครับผม แล้วบาดนี้ถ้าเกิดว่าเป็นต้นบากครับพี่น้อง ต้นบาก เพิ่นก็สิออกเห็ดระโงกขาวครับพี่น้อง ออกเห็ดระโงกขาว อันนี้ก็เป็นข้อสังเกตง่ายๆ นะครับผม ในการที่จะไปหาเห็ด เฮาอยากได้เห็ดดอกสีหยังนะครับพี่น้อง ดอกสีหยังให้ไปหม่องใดนะครับผม เดี๋ยวบ่าวปอสิให้เบิ่งใกล้ๆ แถวนี้เด้อพี่น้อง ใกล้ๆ แถวเนี้ย มันก็จะมีกกบากนะครับ กกบากเด้อ มุมทางพี้เด้อพี่น้อง อยู่ไสล่ะครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ต้นบาก ต้นบาก นี่คือลักษณะกกบากที่อยู่ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ นี่ครับผม แถวนี้ก็มีหลายกกครับพี่น้อง ยามนั้นบ่าวปอก็มาเก็บขี้บากอยู่แถวนี้แหละครับผม ตอนนั้นบ่าวปอก็มาเฮ็ดคลิปเก็บขี้บากครับพี่น้อง ก็จะอยู่บริเวณนี้ก็จะเป็นเห็ดระโงกขาวครับพี่น้อง เห็ดระโงกขาว เดี๋ยวให้เบิ่งใกล้ๆ เด้อครับผมว่าต้นบากเพิ่นมีลักษณะเป็นจั่งใดเนาะครับพี่น้อง นั่นนะครับผม อ๋อ และอีกอย่างหนึ่งเด้อครับพี่น้องเด้อ ถ้าเป็นกกจิกครับผม กกจิก กกจิกเพิ่นก็สิออกเห็ดระโงกแดงครับพี่น้อง กกกะยอมกับกกจิกก็สิออกเห็ดระโงกแดงนะครับพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เลยมาเว้าเคล็ดลับการสังเกต การ หาเห็ดนะครับผม หาเห็ดระโงกนะครับผม หาเห็ดระโงกมาให้พี่น้องได้ฮู้จักนะครับผม กะบ่าวปอกะฝากเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆไว้ให้พี่ให้น้องได้เป็นข้อสังเกตเนาะครับพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆที่แวะมาให้กำลังใจบ่าวปอนะครับผม สำหรับคลิปนี้บ่าวปอก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวถ้ามีเคล็ดลับดีๆอิหยังมาต้อนมาฝากพี่น้อง ก็สินำเสนออีกเทื่อเนาะครับพี่น้องเนาะ อย่าลืมเข้ามาติดตามนะครับผม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งให้บ่าวปอนำเด้อครับผม เพื่อเป็นกำลังแรงใจแล้วก็เป็นการติดตามข้อมูลนะครับผม เขาเรียกว่าปราชญ์ของชาวบ้านเนาะครับผม ปราชญ์ของชาวบ้านในการใช้ชีวิตประจำวันหาอยู่หากินนะครับผม เป็นเทคนิคในการสังเกตสิ่งต่างๆในธรรมชาติแวดล้อมตัวเฮาเนาะครับพี่น้องเนาะ ลาไปก่อนเด้อครับมื้อนี้ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ